ปีศาจแดงรอติดตามสถานการณ์ อันซู ฟาติย้ายออกบาร์ซ่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่ ผู้สื่อข่าวชื่อดังสายตลาดซื้อขายนักเตะ รายงานผ่านทวีตเตอร์ว่า พ่อของอันซู ฟาติซุปเปอร์สตาร์ของทีมบาร์เซโลนายืนยันว่าลูกชายจะอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อในฤดูกาลหน้า หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวและฟอร์มตก สำหรับอันซู ฟาติ นักเตะรายนี้กำลังถูกโละจากสโมสร และด้วยภาระทางการเงินของบาร์ซ่า อาจทำให้พวกเขาต้องการปล่อยนักเตะออกไปในซัมเมอร์นี้ จากรายงานระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสนใจนักเตะรายนี้ โดยเอเย่นต์ของเขาระบุว่ามีทีมในพรีเมียร์ลีก พร้อมเสนอราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งยังคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่า เอริก เทนฮากจะตัดสินใจทำข้อตกลงสำหรับกองหน้ารายนี้หรือไม่